ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่าน ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ คุยกับท่านเป็นประจำ วันนี้ ก็จะคุยกับท่านในหัวเรื่อง บ้าน กับต้นไม้ นะฮะว่าเราอยู่ในบ้านเราจะปลูกต้นไม้อะไรกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้น ก็คงจะต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือบ้าน ส่วนที่สองคือต้นไม้ ถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยลงตัวนะครับ ชีวิตจะมีความสุขมาก เราลองมาคุยเรื่องบ้านก่อน นะครับเพลงที่เกี่ยวกับบ้านนี่มีเยอะ ถ้าอย่างของทิดบ้วนบางประมาก็ชื่อเพลงบ้านฉัน บ้านฉันมีแนวเนินป่ามีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงเรียดเร่งเรไรไก่คันลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่ายวารีเป็ดใหญ่น้อยแหวแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้างมีกองฟางนกเขาขันคูเสียงร้องดังจูกรูมีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ เนี่ยครับท่านที่ติดตาม รับชมรายการทางช่องเก้าสมท ไตเติ้ลรายการก็คงจะได้ฟัง ใครที่ติดตามผมจัดทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ก็คงจะได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้ เวลาปลูกบ้านกับปลูกต้นไม้เนี่ย โอ้โหสภาพแวดล้อม มันต่างกันเลยนะครับ เอาเรามาคุยเรื่องบ้านก่อน ตำแหน่งที่จะปลูกบ้านเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราจะถมดินนะ เราจะต้องปาดเอาหญ้าออกให้หมด หลังจากนั้น จึงนำทรายละเอียด หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมาถม เพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่เอาหญ้าออกซะก่อนเนี่ย เวลาเอาอะไรมาถมเนี่ย ดินมันจะยุบตัว หลังจากเศษหญ้าหรือวัชพืชมันเน่ายุบตัว นะเพราะฉะนั้นต้องปาดออกก่อน ซึ่งอันนี้ตรงกันข้ามกับทางการเกษตรเลย เราจะไถหมกกลบหญ้าไปเลยเพื่อให้มันซุยให้มันฟู ให้ดินมันอ่อนมันนุ่ม แต่ถ้าปลูกบ้านไม่ได้ เราต้องให้พื้นฐานมันมั่นคงแข็งแรง นะครับ คราวนี้หลังจากนั้น ท่านจะขึ้นบ้านเป็นทรงไหนก็สุดแท้แต่ ถ้าเป็นคนไทยสมัยดั้งเดิม ท่านก็จะเห็นว่า เป็นบ้านทรงไทย จั่วแหลมเปี้ยว นะฮะแล้วก็ความลาดเอียงของจั่วเนี่ยมีความลาดเอียงเยอะ แต่ มีความอ่อนช้อยของตัวหลังคา ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบกับที่เรา เห็นเขามีโบสถ์คริสต์หรือว่าจะเป็นบ้านฝรั่งเนี่ย หลังคาแหลมเหมือนกัน แต่เขาจะไม่โค้งเลย นะครับ โค้งไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า หลังคาเดี๋ยวนี้แม้แต่ประเทศไทยท่านไปดูคนเขาสร้างบ้านเนี่ย เขาก็จะทำหลังคาแหลมๆ และปลายเนี่ยชายคาไม่ค่อยมี เขาแก้ปัญหาอะไรครับ เขาแก้ปัญหาอย่างที่หนึ่ง นะครับก็คือ ปัจจุบันฝนเวลามันตกเนี่ย มันตกหนักตกแรง นะฮะการทำหลังคาลาดเอียงแบบนั้น มันให้ทำให้น้ำฝน ตกไหลลงมาได้สะดวก แต่ถ้าเป็นของฝรั่ง เขาต้องการให้หิมะ ที่ตกหล่นบนหลังคาเนี่ยมันลื่นถลายลงมา ไม่ค้างอยู่บนหลังคาจนหลังคาหัก นะครับ ชายคาบ้านเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับเขาจะทำกุดๆเหตุผลคืออะไร เพราะตรงชายคา มันจะมีนกพิราบมันจะมีสัตว์ทั้งหลายอะไรต่างๆมาแอบหลบซ่อนอยู่ใต้ชายคานั้น เพราะฉะนั้นทรงบ้านของไทยเนี่ยก็เลยดูเปลี่ยนเปลี่ยนไป หรือแม้แต่ใครที่จะทำหลังคาบ้านในลักษณะ ที่เป็นเพิงหมาแหงน แต่ก่อนเพิงหมาแหงนนั้นเราไม่ค่อยทำ ถือว่าถ้าจะทำคอกสัตว์เล้าไก่อะไรที่จะทำเพิงหมาแหงน แต่เดี๋ยวนี้เพื่อประหยัด ทำทรงไทยราคามันแพง เขาก็ทำทรงหมาแหงนแต่สังเกตดู การแหงนของหลังคาเนี่ย ความลาดเอียงเนี่ยจะสูงมาก เพื่ออะไร นกไม่มาอาศัยอยู่บนหลังคา ฝนตกน้ำมันไหลแรงไหลเร็ว อาจจะมีระดับ ส่วนท้ายกับส่วนหัวเนี่ย มีอย่างน้อยหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่ง แค่ห้าสิบเซนเนี่ยไม่พอแล้ว นะครับกลายเป็นที่อยู่ของนกแล้วเดี๋ยวนี้นกนี่สร้างปัญหาเยอะพอเรามีบ้านทำหลังคงหลังคาปรากฏว่า มันก็มาอาศัยหลับนอนแล้วก็เอารถไปจอดมันก็ถ่ายรถบนหลังคงหลังคาเลอะเทอะไปหมด นะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้าน แต่บ้านจะใหญ่จะเล็ก ไม่สำคัญเท่ากับว่า ปลูกแล้วอยู่แล้วมีความสุขดีไหม นะครับทีนี้ ผมก็แต่งเพลงบ้านไว้เพลง บ้านเธอรังใหญ่ๆแปลกใจไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านฉันเล็กเหมือนรังหนูแต่คนที่อยู่เยอะแยะจังเลย บ้านเธอรังใหญ่ๆเสียงวุ่นวายตอนมีคนอยู่ บ้านฉันเล็กเหมือนรังหนูแต่คนที่อยู่นั้นแสนสุขใจ บ้านเธอกับบ้านฉัน อีกไม่นานก็ออกแบบเหมือนกัน บ้านเธอกับบ้านฉันอีกไม่นานก็ขนาดเท่ากันกว้างสองคืบยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งศอกเจ้าของบ้านหลับตาพริมมีจุลินทรีย์เคล้าคลอเคลียตลอดงาน ที่หน้าบ้านประดับด้วยดอกไม้สด ที่หน้าบ้านประดับด้วยดอกไม้แห้ง มีคนทำตาแดงแดงเสียใจ ก็ไม่ใช่ใครมันก็คือความตายความตายความตายเธอตายเมื่อเป็นหรือว่าเป็นเมื่อตายนี่ครับพี่น้องครับความตายความตายไม่มีใครหนีไปได้เลยสักคน เพราะฉะนั้นใครสนใจที่มีดนตรีด้วยนะ เข้าไปใน YouTube แล้วก็ พิมพ์คำว่าเพลงทิดบ้วน นะแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงบ้านเก่า พอสุดท้ายกลับบ้านเก่ากันหมด บ้านตอนอยู่คุณจะหลังใหญ่คุณจะหลังเล็ก ท้ายที่สุดขนาดเท่ากัน ก็คือโลงที่บรรจุศพนั่นเองนะไม่มีใครหนีไปได้มันเป็นกฎของธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้น ทีนี้ผมก็มักจะพูดกับใครๆเสมอบอกว่าในปัจจุบันเนี้ยบ้านส่วนใหญ่มันไม่ค่อยโล่ง เราไปนอนโรงแรมเนี่ยนอนสบายเพราะมันโล่งไม่มีของเยอะ แต่บ้านส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยข้าวของขยะเยอะ เพราะฉะนั้นส่วนมากบ้านก็ควรจะแยกส่วนไปไอ้ข้าวของที่จะเก็บเลอะเทอะก็ไปเก็บสักที่หนึ่งบ้านมันจะได้โล่งๆพอบ้านมันโล่งมันก็ทำความสะอาดง่าย ฝุ่นละอองก็ไม่ค่อยมี คนอยู่ในบ้านก็สุขใจ ทีนี้ถ้าเป็นสมัยก่อน ในยุคที่ว่าบ้านเรายังไม่มีฤดูฝุ่น ฝุ่นควันอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมี เราก็มักจะสร้างบ้านโดยทำให้ประตูหน้าต่าง ประตูก็ไม่ตรงกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าลมมันเข้าแล้วลมมันออกเลยนะแต่เป็นบ้านหลังใหญ่ต้องประตูหน้าบ้านหลังบ้านอย่าตรงกัน ลมมันจะได้พัดผ่านไปนะครับ แล้วก็ความเย็นจะได้ทั่วบ้าน แต่ในปัจจุบันปลูกบ้านแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ปิดหน้าต่างกันหมด บอกทำไมกวาดฝุ่นไม่ไหว ฝุ่นมันเยอะเหลือเกิน นี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของบ้าน มันน่าเศร้าตรงที่คนมีเงินเยอะ บ้านหลังใหญ่ แต่อยู่กันอย่างไม่มีความสุข แต่คนบ้านหลังเล็กอยู่เยอะ แต่เรามีความสุข มีเสียงหัวเราะ เพราะฉะนั้นทิดบ้วนบอกมาก็บอกบ้าน ถ้าไม่มีนอนหนูกำกับ มันจะเขียนว่าบอสระอา ไม่โทบ้า บวกนอนหนูมันถึงจะเป็นบ้าน นอนหนูที่ว่าก็คือสร้างบ้านแล้วหาโอกาสนั่งที่บ้านบ้าง นอนที่บ้านบ้างนะ นวดให้กันบ้างนะ นาบกันบ้าง แนบกันบ้าง แล้วก็ที่บ้านรู้จักนิ่งกันซะบ้างไหม ไม่ใช่เถียงกันตลอดเวลาทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะครับ เหมือนชาวไทย ยามศึกเรารบยามสงบเราทะเลาะกันเองอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในบ้านมีนมดื่มไหมครับ นี่คือนอนหนูที่กำกับ แต่ถ้าไม่งั้นบ้านมันจะเป็นบ้านะฮะ เพราะฉะนั้นตกลงเราสร้างบ้านหรือสร้างบ้านะครับ ทีนี้ถ้าไม่รู้จักโทโทโทบ้าง คือตัดไม่โทออก ปลูกบ้านแล้วมันจะบาน บานทะโลก เปลืองงบประมาณเยอะ เพราะฉะนั้นตัวบ้านต้อง อย่าหันหน้าบ้านหลังบ้าน มีทิศตะวันออกตะวันตกมันจะร้อนทั้งวัน บ้านต้องหันหน้าไปเหนือใต้ นะครับ มันจะได้ไม่ร้อนโดยเฉพาะบ้านที่มีหลายห้อง นะฮะปลูกบ้านต่างกับปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ต้นไม้นั้นจะต้องทำไงครับ จะต้องปลูกสร้างสวนขวางตะวันแต่ปลูกบ้านต้องตามตะวันครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปว่าเมื่อมีบ้านแล้วต้นไม้จะมาเป็นองค์ประกอบยังไงบ้านถึงจะน่าอยู่นะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร